สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาหาหน่อไม้ไฟไหม้ ตามมาเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ค่ะวิธีการเอาหน่อไม้ไฟไหม้นี่นะคะ นี่นี่นี่ทุกคนดูดูมันจะออกตาม หน่อไม้ที่เขาจุดไฟเผาเรียบร้อยแล้วอะ ตอนนี้ก็ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปต่อแล้ว นี่นะคะอ่ะ แค่นี้ก็ต้องเอา ทุกคน อันเล็กๆเกินไปก็ไม่เอาเนาะเดี๋ยวไปหา นี่นี่นี่ เจ๊แกเอาหน่อไม้ นี่นะคะ อืม อืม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  อืม
น้องจะเข้าไปว่า
โอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ ทุกคนคะนี่ บรรยากาศการหาก็จะเป็นแบบนี้นะคะหน่อไม้มันก็จะ อยู่ใน ต้นไผ่ที่มีการเผาก็จะงอกขึ้นมา เราก็จะมา เท่านี้ก็เอาได้แล้วนะคะ เพิ่งจะมา ก็ แค่นี้เองนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะ พาไปหาต่อแล้วกันหาหน่อไม้ ดูดิ อันนี้น้องน่าจะเอาไปแล้ว เดี๋ยวพามาดู บรรยากาศรอบๆก็จะเป็น หน่อไม้ อันนี้ไม่มีเดี๋ยวเราพาไปดู กออื่นแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปหา เพิ่มอ่ะเดี๋ยวขอเอาตรงนี้ให้หมดก่อนละกันนะคะ หาทางออกไม่เจอต้องใช้ มีดฟันแล้วคุณหญิงเธอ ออกมาเจ๊ออกมา
เอาไปไว้แบบนี้
ได้ไหม เอากระต้าเอา ฮะส่งมา
มันมนโบราณแบบนี้
อืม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  ถอยห่างอีกนิดก่อน แหนงที่อยู่ในลำแล้วก็ ในแหนงในลำมันค่ะ
เอ้ยจะตา
เอากระ ดูของคุณเธอสิ โอ้โหคุณเธอมีแต่อันใหญ่ๆ สวยงาม นี่นะคะผลงานสามคน ได้คนละ ตะกร้า อ่ะโอเค ฟืด ผู้ร่วมประสบการณ์ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ